อ๋อกะเร่งยกสี่ผ่านก็ผ่านเลย
ครับ
ครบห้ายกเราก็ยังยังมั่นใจอยู่ใช่ไหมอ่าวันนี้เห็นเดินขึ้นไปรับอัดฉีดโอ้โหนานเลยอ่ะได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่จากใครบ้างจำได้ไหม
ได้บนล็อกสองแสนครับ
ครับจากใครบ้างจำไม่ได้ไหมพวกเซียนมวยเนาะ
ครับที่หนึ่งจันทการครับ
นะครับ เท่ากับอ๋อหนึ่งจากการวันนี้เท่ากับรวมทั้งหมดเนี่ยอ่าอาจีสองแสนค่าเข็มขัดห้าหมื่น
ครับ ครับ
ไม่รวมค่าตัวโอ้โหนี่เกือบสามแสนเลยแล้วก็เสียหลวงด้วยนี่เสียหลวงเท่าไหร่
ครับ ประมาณสามหมื่นครับ
สามหมื่นต้องมีสามแสนนะเนี่ย
ตอนนี้สามแสนประมาณสามแสน
วันนี้พอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับ
อ่าอ่าต้องพัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมเพราะว่าต้นๆเรายังดูแบบ
ครับต้องพัฒนาอีกครับ
อ่าน้ำหนักนี้เป็นไงวันนี้ต่อยร้อยสามห้า
ก็ปล่อยมาครับ ปล่อยมาป้องกันแชมป์ครับ
อ่า
ไม่เป็นไรพี่
ครับออกมาเลยครับ ปุ๊บเข็มขัดไปค่าแชมป์ไม่ต้องเอาเลย แต่ผมเกิดมาไม่เคย
อ่ะพ่อ พ่อเป็นไงวันนี้อาชีพลูกชาย